มีหลายสาเหตุที่ทำให้คนเลิกทำ youtuber ค่ะ สาเหตุหลักๆที่พบบ่อยได้แก่ 1. รายได้ไม่สูงอย่างที่หวัง การเป็น youtuber ที่ประสบความสำเร็จ และมีรายได้สูงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาความพยายามและความอดทนหลายคน อาจเริ่มทำ YouTube ด้วยความคาดหวังว่าจะรวยเร็ว แต่เมื่อทำไปสักระยะแล้วรายได้ไม่เป็นไป ตามที่คาดหวังก็อาจท้อแท้และเลิกทำไป 2. ไม่มีเวลา การทำ YouTube นั้นต้องใช้เวลาในการคิดคอนเทนต์ ถ่ายทำตัดต่ออัปโหลดวิดีโอ รวมไปถึงการตอบโต้คอมเมนต์ และข้อความต่างๆ ซึ่งอาจใช้เวลามาก โดยเฉพาะสำหรับ youtuber ที่ทำคนเดียว 3. เผชิญกับแรงกดดัน youtuber มักถูกคาดหวังจากผู้ติดตามให้ผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆ อยู่เสมอ บางครั้งอาจเผชิญกับคอมเมนต์ในแง่ลบ หรือถูกวิพากษ์วิจารณ์ทำให้รู้สึกกดดันและท้อแท้ 4. เปลี่ยนเป้าหมายในชีวิต บางคนอาจเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อโตขึ้น เป้าหมายในชีวิตอาจเปลี่ยนแปลงไป 5. เหตุผลส่วนตัว ยังมีเหตุผลส่วนตัวอื่น ๆ อีกมากมาย ที่ทำให้คนเลิกทำ YouTube เช่น ปัญหาสุขภาพ ปัญหาครอบครัว หรือเปลี่ยนงานใหม่ 6. อัลกอริทึมของ YouTube เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อัลกอริทึมของ YouTube นั้นเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ส่งผลต่อจำนวนผู้เข้าชมวิดีโอ youtuber บางคนอาจปรับตัวไม่ทัน ทำให้จำนวนผู้เข้าชมวิดีโอลดลงและรายได้ลดลง 7. หมดไฟ การทำ YouTube นั้นต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ youtuber บางคนอาจหมดไฟ 8. โดนแบน youtuber บางคนอาจโดนแบนจาก YouTube ทั้งนี้ยังมี youtuber อีกจำนวนไม่น้อยที่ประสบความสำเร็จ รายได้ดี และมีความสุขกับการทำ YouTube หากคุณกำลังคิดจะทำ YouTube ควรศึกษาข้อมูลวางแผน และเตรียมตัวให้พร้อมที่สำคัญควรทำด้วยความชอบ และอดทนสักวันคุณอาจประสบความสำเร็จ